สวัสดีครับ อยู่กับผมโป้ย Number8 Snap เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาทำคอนเทนต์แต่งรูปรถกันครับ แต่ว่าพอดีวันนี้เนี่ยได้คิดไอเดียแบบว่าเฮ้ยเราลองแต่งรูปรถเป็นโทนฟิล์มกันดูบ้างดีกว่าเผื่อบางคนไปถ่ายรถเก่าแบบยุค 70 60 80 อย่างเงี้ยครับ การแต่งภาพให้เป็นโทนฟิล์มมันก็ช่วยได้นะครับ ไม่ต้องเอากล้องฟิล์มไปถ่าย ก็ใช้ในการแต่งช่วยเอานะครับ ก็เป็นโทนที่ผมลองคิดขึ้นมาแล้วก็ลองแต่งดูมันก็ได้ออกมาเป็นประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการแต่งกันครับ ก็ไม่ยุ่งยากครับง่าย แล้วก็ได้โทนฟิล์มแบบว่าออกแนวแบบติดเหลืองๆนิดๆก็ถือว่าใช้ได้ครับสวยดี โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ let's go เอาละครับ ก็ตามที่บอกไว้หัวคลิปนะครับ วันนี้เรามาลองทำอะไรแตกต่างสักนิดนึงนะครับ เราจะทำการแต่งภาพรถให้เป็นอารมณ์แบบว่าภาพฟิล์มนะครับ ก็อันนี้ยังไม่ชัวร์นะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ พอดีคิดไอเดียขึ้นมาปิ๊งก็โอเค เดี๋ยวลองทำคลิปแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับก็ import รูปเข้ามาใน Lightroom มารอให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราจะมาเริ่มลุยกันเลยครับ แต่งภาพรถให้เป็นภาพฟิล์มนะครับ อย่างแรกพอเป็นภาพฟิล์มเนี่ยความคมความชัดมันต้องลดลงสักหน่อยนะผมว่าถ้าคมมากมันก็ไม่ค่อยสวยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเริ่มด้วยการปรับ texture ลบมาทางซ้ายประมาณสัก 50 ครับ แล้วก็ปรับ clarity ลบมาทางซ้ายนะครับ ประมาณ 30 นะครับ ภาพก็จะดูเนียนขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ เสร็จแล้วก็ผมจะปรับ contrast นะครับ มาทางซ้ายสักหน่อยนะครับ ประมาณ-40 ครับ ดึงไฮไลท์มาทางซ้ายเหมือนกันครับ ลบประมาณ 20 ครับ แล้วก็ปรับ Shadow มาทางขวานะครับ บวกประมาณ 20 ครับ แล้วก็ทำการบวกค่า Black นะครับ หรือว่าสีดำนั่นเองมาทางขวาประมาณ 20 ครับ บวกค่า White นะครับ มาทางขวาประมาณ 10 ถึง 20 ครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะมาตรงโทน curve นะครับ ตรงด้านล่างนี่เอง ผมจะทำการปรับจุดล่างด้านซ้ายนะครับ ขึ้นมาครับ ดึงขึ้นมาประมาณนี้ครับShadow บวก 100 เลยครับ เสร็จแล้วก็ในส่วนของ Dark นะครับ ผมจะทำการดึงลงนะครับ ประมาณสัก-45 ครับ แล้วก็ในส่วนของ Light นะครับ ผมจะทำการดึงขึ้นนะครับ ประมาณ 40 ครับ ส่วนสุดท้ายเนี่ยคือไฮไลท์ตรงนี้ถ้าไม่ดึงเส้น curve เนี่ยปรับตรงนี้เลยก็ได้เช่นกันนะครับ ตรงไฮไลท์เนี่ยผมจะปรับมาทางขวานะครับ ประมาณสัก 20-30 ครับ ตอนนี้โดยรวมภาพผมก็ออกมาอารมณ์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วผมจะมาปรับในส่วนของค่า temp นะครับ หรือว่าอุณหภูมินั่นเอง ตรงนี้ต้องดูว่าเพื่อนๆชอบอุณหภูมิภาพแบบไหนนะครับ ส่วนของรูปนี้เนี่ย ผมจะดึงมาทางซ้ายแล้วกันครับ ให้มันติดฟ้านิดนึงครับ ประมาณ-14ครับภาพก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ดูแบบว่าเป็นวุ้นๆ แล้วก็สีก็ถือว่าใช้ได้ครับ เนียนๆ ให้อารมณ์ใกล้เคียงฟิล์มละ เสร็จแล้วตรงนี้ ผมจะมาทำการปรับค่า noise reduction นะครับ ขึ้นมาประมาณ 10 ครับ ให้มันเรียบขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาปรับในส่วนของ grain ครับ อยู่ข้างล่างนะครับ เราจะทำการใส่เม็ด noise เข้าไปในภาพให้มันได้อารมณ์เหมือนฟิล์มนะครับ ก็ดันค่า grain ขึ้นมาเลยครับ ผมจะปรับขึ้นมาประมาณสัก 60 แล้วกันครับ ทีนี้ถ้าชอบเม็ด noise ที่ใหญ่เนี่ยก็ปรับขึ้นมาได้นะครับ ตรงนี้มีไซส์อยู่ครับ ผมจะปรับไซส์อยู่ประมาณสัก 50 นะครับ แล้วก็ความคมชัดของ noise นะครับ ถ้าต้องการชัดมากก็มาปรับ roundness ตรงนี้นะครับ ให้เป็น 100 ก็ได้ครับ ผมจะปรับ roundness ตรงนี้ประมาณสัก 50 เหมือนกันครับ ก็ได้ออกมาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็สุดท้ายผมจะมาลดค่า exposure ลงสักหน่อยครับ ออกมาประมาณนี้นะครับ โทนภาพฟิล์มเนาะ ก็ใกล้เคียงครับ แต่อาจจะไม่ได้เหมือนขนาดนั้น จริงๆผมว่าถ้าเป็นโทนฟิล์มเนี่ยติดเหลืองจะสวยกว่าไหมตอนแรกผมทำแบบติดฟ้าไว้นะครับ เดี๋ยวลองปรับ temp มาทางขวาดูครับ ติดสักนิดหน่อยประมาณ+2อะไรอย่างนี้ก็ได้อยู่ครับ ประมาณนี้ ก็อันนี้ครับเป็นโทนแบบว่าภาพฟิล์มที่คิดแล้วลองทำดูนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้นะครับ เป็นฟิล์มแบบว่าติดเหลืองนิดๆ แล้วก็มี noise ในภาพนะครับ ก็ได้ออกมาประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าใครอยากลองแต่งภาพรถเป็นแนวฟิล์มๆก็ลองทำดูครับ ออกมาก็ประมาณนี้ครับ ถือว่าใช้ได้ โอเค ผ่านสำหรับคลิปนี้ผมโป้ยนะไม่สแนปไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย